ติดตาม
แล้วละครคู่เราเมื่อไหร่จะมีให้แฟนๆได้ชมกัน
จริงๆรอบทที่เหมาะสมแล้วก็รอโอกาสต่างๆของผู้ใหญ่ที่เขาวางไว้ให้แหละครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสอะไรที่เหมาะที่ดีก็น่าจะได้ร่วมเล่นด้วยกัน
ก็เลยบอกว่าเนี่ยเราสองคนเคยคุยกันว่าจะมีแฟนมีตคู่มันจะเป็นจริงเมื่อไหร่ทุกคน รอลุ้นไม่ไหวแล้ว
มันเหมือนดินเหมือนเหมือนดินพอกหางหมูอะตอนนี้
ตอบคำถามสิ
<laughs> พอมันมันยืดเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะ
เราคุยกันมาประมาณสองปีแล้วว่ามุกใช่ไหมที่มุกเคยบอก
จริงๆอ่ะคุย
สองปีเลยเหรอ
คุยคุยกันไม่นานครับ
ไม่หมายถึงว่าปรึกษากันปีปีหนึ่งวะ
น่าจะปี
ปีหนึ่งประมาณคุยกันไว้
ปี ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
คุยกันไว้แล้วมุกก็มาบอกก่อนว่าจะมี จริงๆก็ก็อย่าก็คุยกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วครับว่าลองลองจัดดูไหมในเรื่องของ meeting บ้านคู่เป็นการขอบคุณเขาอะไรเงี้ยครับเป็นการขอบคุณบ้านเข้มมุก ที่เขาคอย support มาเป็นระยะเวลาแบบนานมากๆต่อให้เรามีทั้งละครคู่แล้วก็ไม่มีคู่ แล้วก็ก็ก็ยังอยู่แล้วก็ตามเชียร์ตามงานต่างๆคอย support ทั้งด้านโซเชียลต่างๆด้วยก็เลยลองคุยกันว่าเราอยากทำในรูปแบบไหนตอนนี้ก็กำลังคิด concept กันอยู่ครับว่าเราจะไปลงตัวที่ตรงไหนดี
จริงเราวางไว้ประมาณไหนคะแบบคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งใจกันไว้
จริงๆคง ที่เข้มมองเข้มรู้สึกว่าอยากให้มันเรียบง่ายให้ทุกคนได้เข้าถึงแล้วก็ได้มาได้มาเห็นมุมมองต่างๆของเราทั้งสองคนที่ที่ที่คุยกันไว้คร่าวๆยังไม่ได้แบบเจาะในเรื่องของกิจกรรมหรือว่าเอ่อการ talk ต่างๆยังยังยังไม่ได้คุย
เราเรา plan ไว้ไหมคะว่ามันจะเกิดขึ้นสักเมื่อไหร่ดีปีนี้หรือยังไง
ปีหน้านี่ที่เราคุยกัน
หืม
เราคุยกันปีหน้า
ปี ปีหน้า
ใช่เราคุยเราคุยกันปีหน้า
confirm เนาะปีหน้า
เราคุยกันว่าแนวโน้มปีหน้าเพราะว่าเราอยากจะหาวันที่ชัวร์เพื่อให้ให้ทุกๆคนเนี่ยจะได้แบบว่างมาในวันนั้นนะคะก็เว้นให้ไกลไว้ก่อน
คือความเป็นไปได้คือปีหน้าเพราะว่าทั้งทั้งมุกเองแล้วก็เข้มเองก็ต้องเคลียร์งาน ของตัวเองให้มันให้มันลงตัวเพราะเผื่อเผื่อเราจะลองมานั่งคุยกันในสิ่งที่ชอบและสิ่งที่อยากให้เป็นว่าในในในรูปแบบที่เราอยากจะให้มันเป็นในงานเป็นแบบไหนเราก็คงจะหาเวลาให้มันมาก มามาลงมาลงความคิดเห็นตรงนี้ให้มากขึ้นก็น่าจะความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นปีหน้า
แต่มีแน่นอน
มีครับมีมี
มีมีค่ะ
ฝากแฟนๆรอหน่อยค่ะรออดใจรอกันอีกนิด
ครับ ใช่ ครับผมรอหน่อยนะฮะบัตรอาจจะแพงหน่อย <laughs> พูดให้ท้อ
ไม่พอละเก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้แล้วนะเก็บตังค์
<laughs> เก็บตังค์ไว้ก่อนไม่ไม่หมายถึงว่าก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมร่วมร่วมสนุกสนานกับเราแล้วก็ได้มา เอ่อเล่นได้มาพูดคุยกันนี่แหละครับผมก็คงจะเป็นปีหน้าที่มุกบอก
ใช่ค่ะก็ปีหน้ารอติดตามการอัปเดตของเราทั้งสองคนค่ะแต่ว่ามีแน่นอนค่ะ